สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆนะครับมา ที่ตัวจังหวัดนครพนมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน มาที่ ลานองค์ปู่พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ อยู่ที่ริมโขงนะครับ ตัวเมือง นครพนมนะครับผม นี่ครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้สี่ทุ่มนะครับ เวลาที่ถ่ายคลิป ช่วง สี่ทุ่มกว่านะครับ เพื่อนๆ เอ่อ เราก็ นำดอกไม้ที่เรา พับนะครับมา ใบเตยนะครับ หอม มาถวาย เป็นมะลิด้วย เออ เนี่ยนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ เรา ไหว้องค์ปู่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นคำไหว้นะครับ เพื่อนๆนะครับ เราก็เอาไปวางไว้ นะครับ มีที่ให้วางนะครับ เป็นของดอกไม้ที่เราทำมาเอง นี่นะครับ เอ่อ ของ ของ แม่ด้วยนะ แม่เดินมาไม่ได้ ไกลนะครับ นี่ครับ องค์ปู่พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับ ยามค่ำคืนนะครับ เวลาสี่ทุ่มกว่ากว่าๆนะครับ ตรงลาน พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับผม สวยงามนะครับ กลางคืนนะครับ อันนี้ เป็น ฝั่งลาวเงียบนะครับผม อาจจะ ไม่ร้อนนะครับผม อากาศเย็นสบาย ที่นครพนมนะครับ เพื่อนๆถ้า มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ อย่าลืม ต้องมานะครับ ต้องมาให้ได้นะครับ ถ่ายบรรยากาศโดยรอบให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผม รองรับนักท่องเที่ยว นะครับ นะครับ สุด แดน สุดเขตสยามที่ นครพนมนะครับ เพื่อนๆ เหมือนมีการก่อสร้างนะครับ มีเสียง ทางโน้นนะครับ เป็นทางอำเภอธาตุพนม นะครับ ไปทางโน้นแหละครับ ทางหน้ากล้องนะครับ กลางคืนจะมีตลาดคนเดินด้วยนะครับ ถนนคนเดินนะครับ แต่แอดมิน แอดมินเอารถยนต์เข้าไปไม่ได้นะครับ ก็เลยขับโค้งมา แล้วก็มาไหว้ปู่เลยนะครับ ลูกหลานพญาศรีสัตตนาคราชนะครับ สวยงดงามมากครับ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศ นะครับ ตอนนี้เราก็จะ อันนี้เป็นลานที่มีการรำบวงสรวง ครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ จัดพิธีบวงสรวงต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ
เห็นพี่แต่งตัวและร้อนแทนเลย ก็เห็นใส่ถุงทองถุงเท้าหรือว่ากันแดดหรือเปล่า
เดี๋ยวจะเราจะไปลอดอุโมงค์ เขาเขาทำเป็นอุโมงค์ไฟ นะครับ เป็นรูป พญานาคนะครับ พญานาคครับเพื่อนๆ พอดีมาธุระที่ตัวจังหวัดนะครับ ก็เลย เอ่อถือโอกาส ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เนี่ยออกมาตรงนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ภาพนี้เป็นภาพที่สวยมากเลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับ อ่าสำหรับคลิปนะครับ พาท่านผู้ชมมาดู บรรยากาศยามค่ำคืนในลานพญาศรีสัตตนาคราชนะครับ ก็จะจบลงแล้วนะครับ ผมจะเดินเดินทางกลับบ้านนะครับ พอคร่าวๆนะครับ คลิปท่องเที่ยวนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องคนริมโขง Channel นะครับ แล้วก็เพจเสียงจากชายแดนริมโขงนครพนมด้วยนะครับ สวัสดีครับ